รับน้องมาดูแลเพิ่มนะคะ ฮองเฮาค่ะ บอนสีฮองเฮา มีก้านเดียวหลอดเดียวเลยนะคะ มีก้านเดียวเลยค่ะ ไม่มีหลอดไม่มีอะไรนะคะ แต่น้องเขาก็มีรากค่ะ อันนี้คือเออต้นนี้ราคาสามร้อยแปดสิบบาทนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นบอนสีเป็นลูกไม้นะคะ เป็นเอ่อ Pink Princess ค่ะ อันนี้ใบเขายังเล็กอยู่นะคะ แต่เขาก็ราคาประมาณร้อยยี่สิบบาท รวมสองหัวเอสองต้นนี้นะคะห้าร้อยบาทค่ะ อ่า ค่าส่งยี่สิบสี่บาท หักส่วนลดอะไรแล้วได้จ่ายอยู่อ่าประมาณลดลดไปประมาณแปดสิบบาทนะคะ แล้วก็ปุยใช้เหรียญใช้อะไรด้วยนะคะ ปุยได้จ่ายอยู่สี่ร้อยเอ่อยี่สิบบาทค่ะ อันสองต้นเนี้ยค่ะ อันนี้คือรับมาดูแลเพิ่มนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ กวนอิมค่ะ รับน้องมาดูแลเพิ่มนะคะ มีหนึ่งใบหนึ่งหลอดนะคะ อันนี้ขอซื้อพี่เขาในราคาหนึ่งร้อยบาท เพื่อเอามาทำพันธุ์นะคะ ส่วนต้นอื่น อันนี้ฮกหลงค่ะ น้องเขากำลังเปลี่ยนใบนะคะ ใบเก่าปุยตัดทิ้งหมดแล้ว ที่ปุยย้ายกระถาง มีคลิปย้ายกระถางไปนะคะ อ่าอันนี้ก็ด้วยค่ะ มีอยู่สามต้นนะคะฮกหลง อันนี้อีกต้นหนึ่งนะคะฮกหลงค่ะ